นายอำเภอเกาะสมุยร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ร่วมส่งขบวนรถพลังน้ำใจชาวเกาะสมุยสู่หาดใหญ่ เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2568 ที่ท่าเรือเฟอร์รี่ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขบวนรถบรรทุกที่บรรทุกเต็มไปด้วยสิ่งของบรรเทาทุกข์ โดยกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุยเปิดรับบริจาค โดยสิ่งของบรรเทาทุกข์ได้รับการบริจาคจากชาวเกาะสมุย รวมถึงผู้ประกอบการที่ร่วมใจเพื่อชาวหาดใหญ่ โดยมีส่วนราชการ บริษัทเอกชน และชาวเกาะสมุย เดินทางมามอบของใช้จำเป็น เช่น น้ำดื่ม บะหมี่สำเร็จรูป อาหารแห้งพร้อมทาน ผ้าอ้อมเด็ก นม รวมถึงเสื้อผ้าจำเป็นสำหรับผู้ประสบภัยน้ำท่วม และของจำเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน โดยนายอมร ชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย ในฐานะประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางเจียมจิตพรหมเกาะ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย และคณะกรรมการ พร้อมทั้งสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้ร่วมปล่อยขบวนรถบรรทุกจำนวน 9 คัน เพื่อมอบสิ่งของอุปโภคและบริโภค ให้กับศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 จังหวัดสงขลา ศูนย์พักพิงตำบลศาลาประชาคมอำเภอหอยโข่ง ชุมชนในอำเภอนาหม่อม เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ซึ่งการส่งมอบสิ่งของอุปโภคและบริโภคในครั้งนี้ นำโดยนายอมร ชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย ได้เป็นตัวแทนชาวเกาะสมุย เดินทางไปส่งมอบให้กับหน่วยงานในพื้นที่ เพื่อแจกให้กับผู้ประสบภัยต่อไป การส่งมอบครั้งนี้สะท้อนถึงความร่วมแรงร่วมใจของทุกภาคส่วนในพื้นที่ ที่ชาวเกาะสมุย พร้อมยืนเคียงข้างชาวหาดใหญ่ ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุวิกฤตจากภัยพิบัติครั้งนี้ เพื่อสร้างสังคมแห่งการแบ่งปัน และความห่วงใยต่อผู้ประสบภัย จากเหตุการณ์น้ำท่วมอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง และเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวหาดใหญ่ ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมดังกล่าว นายอมร ชุมช่วย นายอำเภอเกาะสมุย และประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมทั้งนางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ได้เปิดจุดรับบริจาคของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวัน เพื่อเป็นการส่งมอบน้ำใจชาวเกาะสมุย
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย บริษัทศิลาแกรนด์วิลล์ จำกัด ห้างหุ้นส่วนจำกัดภูมิพัฒน์วัสดุภัณฑ์